สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่โยคะ by BUD นะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ 30 นาทีไม่เกินนะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายโยคะนะคะ ใครที่มือใหม่นะคะ ก็ทำเท่าที่ทำไหวนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งออกกำลังกายแล้วก็ยืดเหยียดนะคะ สร้างความสมดุลนะเพื่อสุขภาพที่ดีในยั่งยืนนะคะ โอเค เรามาเริ่มที่ท่า on fours กันเลยนะคะ ให้มืออยู่ตรงกับไหล่เข่าอยู่ตรงกับสะโพกค่ะ หายใจเข้าแอนหลังแล้วเงยหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลัง หายใจเข้าแอนหลัง หายใจออกโก่งหลัง หายใจเข้าแอนหลัง หายใจออกโก่งหลัง หายใจเข้าแอนหลัง หายใจออกโก่งหลัง เลื่อนเข่าซ้ายไว้ตรงกลางนำเข่าขวามาใกล้หน้าผากหายใจเข้าโก่งหลัง หายใจออกถีบออกไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค คราวนี้เราลดตัวลงมานะคะ นอนราบกับพื้นเท้าเหยียดออกไป หายใจเข้างอศอกลงนะคะ ศอกไว้ด้านข้างลำตัวค่ะ หายใจออกแล้วยกขึ้นไหล่ออกจากหูค่ะ ไหล่กดลง หายใจเข้าลดลงออกแล้วยกขึ้น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใน interval yoga นะคะ จะต่างจากโยคะทั่วไปนะคะ เวลาเราหายใจออกเราจะ เนื่องจากเราเคลื่อนไหวเร็ว ฉะนั้นเวลาหายใจออกเนี่ยให้ force หรือบังคับออกนะคะ แล้วหายใจเข้ามันจะเป็นอัตโนมัติค่ะ ก้าวเท้าซ้ายมาไว้ที่ระหว่างมือ หายใจเข้าเหยียดขาซ้ายออกงอค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคคราวนี้เราเหยียดขาซ้ายตรงเปิดนิ้วเท้าขึ้นมาให้อยู่บนส้นเท้าหายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้ายืดตัวให้ยาว หายใจออกเราก็งอศอกลง หายใจเข้าลึกออกยาว 1 2 3งอเข่าซ้ายลงค่ะนิ้วเท้าขวาจิกพื้นแล้วยกเข่าขวาขึ้นมา จากนั้น bounce ขึ้นลงค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเฉิบตัวมาด้านหน้าหน่อยนะคะก้าวเท้าขวาเข้ามานิดนึงค่ะเดินมือไปด้านหน้าหายใจเข้าหายใจออกแล้วเตะส้นเท้าขวาขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคคราวนี้ก้าวเท้าขวาไว้ด้านหน้าก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังตั้งเข่าซ้ายลง หายใจเข้าขาขวาตรงออกงอค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นิ้วเท้าซ้ายจิกพื้นแล้วยกเข่าซ้ายขึ้นมาจากนั้น bounce ขึ้นลงค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดินมือสองข้างมาที่ด้านหน้านะคะส้นเท้าซ้ายเราชี้ไปด้านหลังนะคะหายใจเข้าหายใจออกแล้วเตะขึ้นค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคคราวนี้เราก้าวเท้าขวาไปด้านหลังยกสะโพกขึ้น downward facing dog หายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้ายืดตัวมาด้านหน้าเป็น plank หายใจออกจัตุรังกาค่ะ หายใจเข้าเปิดอกขึ้น หายใจออกนิ้วเท้าจิกพื้นแล้วยกสะโพกขึ้น downward facing dog หายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นนะคะงอเข่า ถ้าทำได้ก็เปิดสะโพกออกไป หายใจออกวางมืองอเข่าขวาไว้ นำเข่าขวามาที่ศอกขวา หายใจเข้ายืดขึ้นสูงไปอีกค่ะ พลิกตัวถ้าไหว ถ้าไม่ไหวไม่ต้องพลิกหายใจวางมือขวาเอาเข่าขวามาที่ศอกซ้าย หายใจเข้ายกขึ้นถ้าพลิกไหวพลิกพลิกไม่ไหวไม่ต้องพลิกหายใจออกงอเข่าขวามาที่หน้าผากค่ะ หายใจเข้ายกขึ้นไปอีกค่ะ ออกมาที่หน้าผาก2หายใจเข้ายกขึ้น ออกมาที่หน้าผากคลีนตัวมาด้านหน้า3หายใจเข้ายกขึ้น ออกมาที่หน้าผาก4 5ค้างไว้1 2 3ก้าวเท้าขวามาไว้ที่ด้านหน้า ยกตัวขึ้นมาค่ะ มือไว้ที่สะโพก หายใจเข้าขาขวาตรง ออกงอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งอเข่าขวาค้างไว้นะคะแล้วยกแขนสองข้างขึ้นมาไว้ที่ข้างหูหายใจเข้าออกค่ะ จากนั้นพนมมือยื่นตัวมาที่ด้านหน้าค่ะและยกส้นเท้าซ้ายขึ้นค่ะ ให้ตัวคว่ำลงนะคะ ใครได้เปิดแขนสองข้างไปด้านข้างค้างไว้หายใจเข้าออกค่ะ จากนั้นวางมือสองข้างลงค่ะหายใจเข้างอเข่าซ้าย หายใจฮอปเท้าขวาไปด้านหลัง push up 1หายใจเข้าฮอปกลับมาด้านหน้าค่ะ หายใจออกไปด้านหลัง push up 2 3 4 5 6 7 8 9 อีกทีเดียว อึ๊บ10โอเค ยกสะโพกขึ้น downward facing dog หายใจเข้ายืดตัวมาด้านหน้าเป็น plank หายใจออก knee ตั้งเข่าค่ะ งอศอกหน้าอกติดพื้นคางติดพื้นหายใจเข้าเปิดหน้าอกขึ้น หายใจออกนิ้วเท้าจิกพื้นยกสะโพกขึ้น downward facing dog หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นถวายงอเข่า เปิดสะโพกแล้วก็ พลิก หายใจออกวางมือซ้ายลง เข่าซ้ายมาที่ศอกซ้าย หายใจเข้ายกขึ้นไปใหม่ พลิก หายใจออกมาที่ตรงกลาง หายใจเข้ายกขึ้นไปอีก ออกมาที่ศอกขวา หายใจเข้ายกขึ้น ออกมาที่ตรงกลาง1หายใจเข้ายกขึ้น ออกมาที่ตรงกลาง2หายใจเข้าขึ้นไป3 4 5ค้างไว้1เข้าลึกออกยาว2หายใจเข้าลึกออกยาว3ก้าวเท้าซ้ายไว้ที่ด้านหน้าแล้วยกตัวขึ้นมาค่ะ มือไว้ที่สะโพก หายใจเข้าขาซ้ายตรงออกงอ1 2 3เข่าซ้ายไม่เลยข้อเท้าค่ะ4 5 6 7 8 9 10งอเข่าซ้ายไว้ยกแขนสองข้างมาไว้ที่ข้างหูหายใจเข้าออกค่ะ จากนั้นนะคะพนมมือแล้วก็ยกส้นเท้าขวาขึ้น พนมมือไว้ค่ะพยายามให้ขนานกับสะโพกขนานกับหน้าเสือค่ะขวา active ยกแขนสองข้างขึ้นมา ค้างไว้ หายใจเข้าออกค่ะ ทีนี้วางมือสองข้างลงงอเข่าขวาไว้หายใจเข้า หายใจออกแล้วฮอปไปด้านหลัง push up 1หายใจเข้ากลับมา หายใจออกไปด้านหลัง push up 2หายใจเข้า หายใจ ออก 3หายใจเข้า หายใจออก 4หายใจเข้า หายใจออก 5หายใจเข้า หายใจออก 6แอบวางเข่า หายใจเข้า หายใจออกอึ๊บ push 7 ฮอป 8ฮอป 9ท่าสุดท้ายฮอป 10โอเค ชาวโพสค่ะพักก่อนนับหนึ่ง หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าลึกออกยาว โอเคคราวนี้เรายกตัวขึ้นมานะคะ ยืนด้วยเข่าค่ะ ตั้งนิ้วเท้า นั่งลง หายใจเข้าหายใจออกแล้วยกขาซ้ายขึ้นเหมือนเต้น camel dance นะคะ แล้วลดลงหนึ่งข้างเดิม 2 3คราวนี้สลับค่ะ 1 2 3คราวนี้กลับมาที่ซ้ายใหม่ค่ะแล้วก็หมุนตัวเอามือซ้ายไปวางไว้ที่ด้านหลังถ้าไหว ค้างไว้ หายใจเข้าออกค่ะหนึ่ง ถ้าใครไหวเอาเท้าเหยียดออกไป 2 3คราวนี้ ค่อยๆตั้งเท้านะคะ แล้วก็นำมือไว้ที่หลัง ลดสะโพกลงค่ะศีรษะกลับมาเป็นอย่างสุดท้าย ชาวโพส จากนั้นหายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะตั้งนิ้วเท้าใหม่ คราวนี้เรา มาทาง ขวานะคะ หายใจเข้ายกยืดสะโพกขึ้นเอาแขนขวาปักไปทางหูแล้วเงยหน้าเอามือขวาจับข้อเท้า ค้างไว้1 2 3เอามือสองข้างไว้ที่หลัง แล้วก็ ลดสะโพกลง ชาวโพส โอเคคราวนี้ นอนหงาย นอนหงายเลย จากนั้นนะคะหายใจเข้า หายใจออกแล้วยกขาสองข้างขึ้น แล้วถ้าใครไหวที่ยก push สะโพกขึ้นค่ะแล้วก็ลงมา หนึ่ง คราวนี้ยกขึ้นอีก สอง ฮึบ สาม ฮึบ สี่ ฮึบ ห้าคราวนี้เรากอดเข่าไว้หายใจเข้ากอดเข่า หายใจออกนะคะกลิ้งตัวขึ้นมาถ้าไหวถ้าไม่ไหวใช้มือจับ วางเท้าแล้วก็ฮอป แล้วลงไปใหม่ค่ะหนึ่ง ฮึบ ฮอป สอง ชึบ ฮอป สาม ฮึบ ฮอป สี่ ฮึบ ฮอป ห้า ฮึบ ฮอป หก ฮึบ ฮอป เจ็ด อึบ แปด เก้า ฮึบ10โอเค วางมือค่ะยกสะโพกขึ้น downward facing dog หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว สองหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว สามโอเคคราวนี้เราก้าวเท้าขวา มาไว้ที่ระหว่างมือค่ะ มีสองทางเลือก นะคะ ก็คือ งอเข่าซ้ายก่อน ขออภัย งอเข่าขวาถูกแล้วเลยยืดขาซ้ายมาที่ด้านหน้านะคะมือซ้ายจับที่ข้อเท้าแบบนี้หายใจเข้า ฝ่าเท้าจากด้านใน หายใจออกแล้วออกไปด้านหลังแล้วก็พลิกสะโพก คว่ำลง ถ้าเกิดใครไม่ไหวก็วางเท้าซ้ายไว้ด้านหลัง พลิกหายใจเข้าเอียงตัวมาทางขวาหายใจออกแล้วคว่ำสะโพกลงแค่นี้ นะคะหายใจเข้า10รอบค่ะหายใจออก2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็คว่ำตัวลงค่ะ ชอโพส ขอโทษค่ะ forward ลงไปเลย เดินมือสองข้างไปที่ด้านหน้านะคะ จากนั้นเลื่อนมือเข้ามาแล้วก็ค่อยยกตัวขึ้นมาค่ะ นำเท้าซ้ายมาไว้ด้านหน้าด้านบนเข่าขวามือซ้ายไปที่ด้านหลังยกแขนขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกวางมือขวา แล้วบิดตัวไป กลับมาค่ะ คราวนี้สลับข้างค่ะงอเข่าซ้าย สองทางเลือกค่ะเท้าขวาชี้ไปด้านหน้าหายใจออกไปด้านหลังหรือวางเท้าขวาไว้เลย นะคะแล้วก็หายใจเข้า หายใจออก 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคคราวนี้เราคว่ำตัวลงเลื่อนเท้าซ้าย ขึ้นมาให้ขนานกับหน้าเสือให้หน้าแข้งขนานกับหน้าเสือถ้าเป็นไปได้แล้วเดินมือสองข้างไปที่ด้านหน้า หายใจเข้าลึกออกยาว จากนั้นโน้มตัวกลับขึ้นมานะคะแล้วนำเท้าขวามาไว้ด้านบนเข่าซ้าย มือขวาที่ด้านหลังยกแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้าหายใจออกมามือซ้าย เราบิดตัวค่ะ โอเคลดลงมาค่ะจากนั้นนอนลงค่ะ มือสองข้างไว้ที่ ข้อเท้าส้นเท้าหายใจเข้าหายใจออกแล้วยกสะโพกขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอามือสองข้างประสานกันนะคะบีบศอกเข้าหากันเปิดหน้าอกขึ้น โอเคจากนั้นเราลดลงมานะคะกอดเข่าสองข้างไว้ค่ะ ทีนี้วางเท้านะคะแล้วบุญจะชวนทุกคนหัวเราะนะคะก่อนที่เราจะ คลายแล้วก็ พักผ่อนนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว แล้วก็หัวเราะเบาๆเลยค่ะ <laughs> เวลาหัวเราะจะเปลี่ยนเคมีในสมองอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ทำให้ เวลาเรานอนท่านี้นะคะจะเป็นการนวดท้องด้วยค่ะ <laughs> เราสามารถฝืนหัวเราะได้นะคะร่างกายไม่แยกไม่ออกค่ะ <laughs> โอเค คราวนี้กอดเข่าขวาไว้เหยียดขาซ้ายออกไปหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เอาเข่าขวามาที่ฝั่งซ้ายนะคะให้ไหล่ขวาติดพื้นไว้ ค้างไว้หายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ แล้วก็สลับข้างค่ะงอเข่าซ้ายไว้กอดเข่าเหยียดขาขวา หายใจออกเอามือขวาจับเข่านะคะแล้วก็ยืดตัว พยายามให้ไหล่ติดพื้น หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะนำเท้าขวาไว้ด้านหน้าเข่าซ้ายมือขวาลอดระหว่างต้นขาแล้วประสานกัน สลับข้างค่ะเท้าซ้ายไว้ด้านหน้าเข่าขวาประสาน จากนั้นงอเข่าสองข้างนะคะแล้วก็กิ้งซ้ายกิ้งขวากิ้งไปมาให้เข่าแตะพื้น โอเคเหยียดขาสองข้างออกไปค่ะมือสองข้างไว้ด้านข้างลำตัวเปิดฝ่ามือขึ้น หลับตาและผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย ค่อยๆขยับมือขึ้น ขยับมือเท้า ยืดแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ประสานมือยืดตัวให้ยาว ตั้งเข่าสองข้างขึ้นค่ะ ตะแคงตัวไปทางขวา พลิกตัวนะคะนอนบนแขนขวา แล้วลุกขึ้นมา นั่งหลับตาสบายๆ หายใจเข้า ออกเสียงโอมยาวค่ะโอม หายใจ โอม หายใจ โอม อยู่กับลมหายใจ มือสองข้างไว้ที่กลางหน้าอกค่ะถูฝ่ามือ นำมือมาปิดตา ลืมตาขึ้นทีหลังแล้วค่อยๆลุก ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดใสนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามโยคะ by บุตรด้วยนะคะ และบุตรมี ไลฟ์ 7:30 ทุกที่เพจ Yoga by BUD ทุกวันเสาร์นะคะ มาเล่นมาฝึกพร้อมๆกันได้เลยค่ะ แล้วบุตรก็มีเพจสุขภาพชื่อ Healthy Living by BUD นะคะ แนะนำเรื่องอาหารเป็นยาค่ะ และที่ผ่านมาบุตรก็ช่วยเหลือ ผู้หญิงมาหลายพันคนมากๆ ให้สุขภาพดีขึ้นโดยไม่พึ่งยา เริ่มต้นที่ระบบย่อยค่ะ